สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะน้องก็มีพระเครื่องมาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยนะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยแล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ EP นี้นะคะ เปิดแบ่งปันที่ราคาองค์ละ 200 บาททุกรายการนะคะ ถ้าดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหน แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่1นะคะ เริ่มกันที่พระองค์นี้นะคะ เป็นพระ 25 ศตวรรษนะคะ เป็นรายการที่1นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่2นะคะ รายการที่2นะคะ เป็นเหรียญจอบใหญ่นะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ ด้านหลังมีเขียนว่าหลวงพ่อเงินบางคลานนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่2นะคะ รายการที่3นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังมีตอกโค้ดชอชิงนะคะ รายการที่4นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะ พนมมือ รุ่นซื้อที่ดินนะคะ หลวงพ่อรวย องค์นี้เป็นรายการที่4นะคะ รายการที่5นะคะ เป็น พระสมเด็จนะคะ ด้านหลังก็จะมีรอยรักปิดทองแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่5นะคะ รายการที่6นะคะ เป็นรูปภาพหลวงพ่อกวยนะคะ ด้านหลังเขียนว่ารศ239นะคะ มีเลข1538แบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่6นะคะ รายการที่7นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังมีตัวยัน มีต่อโค้ดวแหวนชอช้างนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่7นะคะ รายการที่8นะคะ เป็นพระ25ศตวรรษนะคะ รายการที่9นะคะเป็นยักษ์นะคะ แบบนี้เลยด้านหลังนะคะจะเป็น ด้านหลังองค์นี้จะเป็นรอยจานนะคะองค์นี้เป็นรายการที่9นะคะ รายการที่10นะคะองค์นี้เป็นพระเนื้อคำข้าวนะคะหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ รายการที่11นะคะเป็นพระพรหมนะคะด้านหลังจะมีปั๊มนะคะรูปกงจักรแบบนี้เลยนะคะองค์นี้เป็นรายการที่11นะคะ รายการที่12นะคะเป็นพระคุณแผนนะคะเนื้อผิวสีเขียวมีคราบสีดำนะคะด้านหลังมีฝังจีวรหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะองค์นี้เป็นรายการที่12นะคะ รายการที่13นะคะเป็นพระปิดตานะคะหลวงปู่โต๊ะวัดถ้ำสิงโตทองนะคะด้านหลังมีฝังตะกรุด1ดอกนะคะเนื้อผิวสวยๆแบบนี้เลยนะคะองค์นี้ เป็นรายการที่13นะคะ รายการที่14นะคะเป็นพญาเต่าเรือนหลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทองนะคะชื่อรุ่นปลดหนี้นะคะด้านหลังจะมีตัวยันอักขระนะคะคมชัดสวยแบบนี้เลยองค์นี้เป็นรายการที่14นะคะ รายการที่15นะคะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นี้มี2หน้านะคะด้านบนจะมีห่วงแบบนี้เลยองค์นี้เป็นรายการที่15นะคะ รายการที่16นะคะเป็นเหรียญโชคดีนะคะหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะด้านหลังนะคะจะเป็นรูปหนูนะคะเขียนว่าวิสาขบูชาไตรลักษณ์นะคะปีพ.ศ. 2532องค์นี้เป็นรายการที่16นะคะ รายการที่17นะคะเป็นพระคุณแผนนะคะพระคุณแผนองค์นี้เนื้อผิวสวยๆเลยนะคะด้านหลังจะมีฝังเป็นเหรียญพระพิฆเนศนะคะหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะองค์นี้เป็นรายการที่17นะคะ ต่อไปรายการที่18นะคะเป็นเหรียญฉรุจุฬาลงกรณ์นะคะเหรียญฉรุร5นะคะสม เขียนว่าด้านหลังเขียนว่าเสด็จนะคะกลับจากยุโรปรศ126นะคะองค์นี้เป็นรายการที่18นะคะ รายการที่ 19 นะคะ เป็นเหรียญเสมานะคะ หลวงปู่หมุนนะคะ เสมาหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะคะ ปี 2543 นะคะ อายุ 106 ปีนะคะ จังหวัดศรีสะเกษองค์นี้เป็นรายการที่ 19 นะคะ ต่อไปรายการที่ 20 นะคะ เป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะ หลวงพ่อเงิน เหรียญเจ้าสัวหลวงพ่อเงินนะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระนะคะ แบบนี้เลย องค์นี้เป็นรายการที่ 20 นะคะ รายการที่ 21 นะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ พระคุณแผนด้านหลังจะมีรอยตาปั๊มเป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 21 นะคะ รายการที่ 22 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกล้วยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ ด้านหลังเป็นหลังยันเต็มแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 22 นะคะ รายการที่ 23 นะคะ เป็นพระสมเด็จด้านหลังมีรอยกดเป็นตะเจดีนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 23 นะคะ รายการที่ 24 นะคะ เป็นพระสมเด็จมีคราบรักปิดทอง ด้านหลังนะคะจะมีความขรุขระนะคะ แล้วก็มีคราบรักนะคะ แบบนี้เลย องค์นี้เป็นรายการที่ 24 นะคะ รายการที่ 25 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะ ปี 2469 นะคะ เขียนว่าหลวงพ่อกันวัดพญาตนะคะ ด้านหลังที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์อุโบสถนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 25 นะคะ รายการที่ 26 นะคะ เป็นพระสมเด็จด้านหลังมีตาสัญลักษณ์แบบนี้เลยนะคะ นี่ด้านหน้านะคะ เนื้อผิวสวยๆ เกศทะลุซุ้มแบบนี้นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 26 นะคะ รายการที่ 27 นะคะ เป็นพระคุณแผนเนื้อผิวเคลือบกระเบื้องแตกรายงาสวยๆเลยนะคะ ด้านหลังเป็นรอยกดพระผงสุพรรณนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 27 นะคะ รายการที่ 28 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะคะ เหรียญหลวงปู่ไข่นะคะ ด้านหลังเป็นผิวเรียบนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 28 นะคะ รายการที่ 29 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อมุมนะคะ เหรียญหลวงพ่อมุมอายุ 89 ปีนะคะ ปี 2517 นะคะ วัดปราสาทเยอเหนือนะคะ จังหวัดศรีสะเกษ องค์นี้เป็นรายการที่ 29 นะคะ รายการที่ 30 นะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ พระคุณแผนอาจารย์เป่งนะคะ ด้านหลังจะมีตัวยันอักขระแล้วก็เขียนว่าอาจารย์เป่งนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 30 นะคะ รายการที่ 31 นะคะ เป็นพระเนื้อฉรุนะคะ เป็นพระฉรุพระสุวรรณมณีนะคะ ปี 64 ปี 65 นะคะ ด้านหลังนะคะจะมีตัวยันอักขระนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 31 นะคะ รายการที่ 32 นะคะ เป็นพระ เนื้อคำหมากนะคะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 32 นะคะ รายการที่ 33 นะคะ เป็นสิงห์นะคะ สิงห์หลวงพ่อกล้วยนะคะ องค์นี้นะคะ เนื้อผิวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 33 นะคะ ต่อไปรายการที่ 34 นะคะ เป็นพระฉรุนะคะ หลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะคะ ปีพ.ศ. 2473 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 34 นะคะ ต่อไปรายการที่ 35 นะคะ เป็นพระหลวงปู่ทวดแม่ชีบุญเรือนนะคะ แบบนี้เลย ด้านหลังนะคะจะเป็นตัวยันอักขระนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 35 นะคะ ต่อไปรายการที่ 36 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกะเสมนะคะ ปี 2523 นะคะ เหรียญหลวงพ่อกะเสมเขมโกนะคะ ด้านหลังเป็นตาสัญลักษณ์นะคะ เขียนว่ารุ่นพิเศษสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 36 นะคะ ต่อไปรายการที่ 37 นะคะ เป็นพระสมเด็จเนื้อผิวมีคราบรักนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 37 นะคะ ต่อไปรายการที่ 38 นะคะ สมเด็จมีหูนะคะสองข้างหน้าอกเกือบเป็นร่องนะคะ องค์นี้นะคะด้านหลังเป็นหลังเรียบ รายการที่ 38 นะคะ ต่อไปรายการที่ 39 นะคะ เป็นพระ 25 ศตวรรษนะคะ พระ 25 ศตวรรษองค์นี้เนื้อผิวทองเหลืองแบบนี้เลยนะคะ สวยๆตัวยันคมชัดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 39 นะคะ ต่อไปรายการที่ 40 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกล้วยวัดโคสิตาราม ด้านหลังนะคะจะเป็นหลังยานเขียนว่าที่ระลึกในงานผูกพระศรีมานะคะ ปี 2521 องค์นี้เป็นรายการที่ 40 นะคะ รายการที่ 41 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ ด้านหลังองค์นี้เป็นหลังแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้าเกศทะลุซุ้มสวยๆเลย องค์นี้เป็นรายการที่ 41 นะคะ ต่อไปรายการที่ 42 นะคะ เป็นพระ สิวลีนะคะ ด้านหลังจะมีรอยฝังมวลสารนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 42 นะคะ ด้านหน้ามีค่าปิดทองสวยๆเลยนะคะ องค์นี้ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 43 นะคะ เป็นพระสมเด็จโตนะคะ ด้านหลังเป็นตัวโค้ดภาษาจีนนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 43 นะคะ มีมา2แบบนะคะ รายการที่ 44 นะคะ เป็นพระสมเด็จโตนั่งอยู่ด้านหลังมีโต๊ะหมู่นะคะ ด้านหลังจะเป็นภาษาจีนเหมือนกันนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 44 นะคะ รายการที่ 45 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อหวั่นนะคะ เหรียญหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูนนะคะ ด้านหลังมีรอยจานนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 45 นะคะ ต่อไปรายการที่ 46 นะคะ เป็นพระรอดนะคะ พระรอดนะคะ หน้าสวยๆนะคะ ตัว เหมือนแบบว่าหน้าตาคมชัดเลยนะคะ องค์นี้ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ เป็นรายการที่ 46 นะคะ รายการที่ 47 นะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกอายุ 82 ปีนะคะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี ปีพ.ศ. 2511 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 47 นะคะ ต่อไปรายการที่ 48 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะคะ วัดกาหลง ปี 2521 นะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 48 นะคะ ต่อไปรายการที่ 49 นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ องค์นี้นะคะพิมพ์ใหญ่แบบนี้เลยนะคะ ใส่กรอบสวยๆพร้อมขึ้นคอได้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 49 นะคะ ต่อไปรายการที่ 50 นะคะ เป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ ท้าวเวสสุวรรณด้านหลังจะเป็นลายฉลุแบบนี้นะคะ เหมือนเป็นลายดอกไม้ลายอะไรนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 50 นะคะ รายการสุดท้ายของ EP นี้นะคะ ถ้าดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ